เวลาที่เราปลูกในกระถางเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยที่เป็นเม็ดนะครับที่เป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายช้าดูดซึมช้าจะไม่เหมาะสำหรับเขานะครับ แล้วก็ การใช้ปุ๋ยฮอร์โมนไข่เนี่ยฮอร์โมนไข่ทำมาจากไข่สดนมสดนมเปรี้ยวนะครับ ยีสต์ อี เอ็ม กากน้ำตาลน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับตามขวดนี้เลยนะครับใช้หนึ่งช้อนผสมน้ำห้าลิตรนะครับลดสัปดาห์ละครั้งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องลดทั้งห้าลิตรนะครับคือลดเพียงแค่ให้เขาแฉะๆเท่านั้นนะครับที่เหลือเราก็ไปลดต้นไม้ชนิดอื่นนะครับจะช่วยเร่งดอกเร่งผลได้ดีมากๆและเป็นปุ๋ยน้ำคุณภาพสูงนะครับพืชดูดซึมไปใช้ได้ไวนะครับเพื่อนๆลองไปหามาใช้ดูนะครับเพื่อนๆจะชอบนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดโดยเฉพาะ วอเตอร์เครส นะครับเขาจะชอบฮอร์โมนไข่ตัวนี้มากนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับฮอร์โมนไข่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้นะครับตามข้อมูลที่ขึ้นให้ไว้นะครับมีการจัดส่งทั่วประเทศ อ๋อผมอยากจะแนะนำอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ที่เพื่อนๆนะครับไปซื้อมานะครับ หลายๆท่านบอกว่าฮอร์โมนไข่นั้นเหม็นนะครับจริงๆแล้วนะครับฮอร์โมนไข่ที่ดีที่ถูกต้องนะครับจะต้องเป็นฮอร์โมนไข่ที่มีกลิ่นหอมนะครับการหมักฮอร์โมนไข่ที่ถูกต้องจะต้องมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับไวน์นะครับพอเราเปิดขวดดมนะครับเราจะรู้สึกอยากดื่มเลยนะครับเพราะว่าเขาหอมเหมือนไวน์นะครับแต่ที่ฮอร์โมนไข่ที่มีลักษณะเหม็นนะครับหลายๆท่านบอกว่าเวลาไปลดแล้วเหม็นทั้งบ้านนะครับแบบนั้นนะครับเป็นการหมักที่ไม่ถูกต้องและไม่สมบูรณ์นะครับและไม่ควรนำไปใช้นะครับการใช้แบบนั้นนะครับจะทำให้พืชเป็นโรคนะครับเป็นเป็นปุ๋ยที่สามารถก่อโรคให้กับพืชได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามานะครับ